ฮูลิโอ ซีซาร์ มาร์ติเนซเปลี่ยนคู่ชก มีการประกาศออกมาแล้วในวันที่ สี่ ธันวาคมนี้ ฮูลิโอ ซีซาร์ มาร์ติเนซ แชมป์โลก WBC รุ่นฟลายเวท จะป้องกันแชมป์โลกกับซามูเอล คาโมนา เฮริเดีย ผู้ท้าชิงอันดับที่ สิบแปด ชาวสเปน ก่อนหน้านี้มีข่าวประกาศว่าผู้ท้าชิงของฮูลิโอ ซีซาร์ มาร์ติเนซก็คือแม็กวิลเลียม อาโรโย นักชกที่ชกกับฮูลิโอ ซีซาร์ มาร์ติเนซเมื่อปีที่แล้ว และ fight จบลงด้วยการไม่มีคำตัดสิน เพราะเกิดอุบัติเหตุหัวชนกัน จนไม่สามารถชกต่อได้ แต่ว่าทางแม็กวิลเลียม อาโรโยนั้น มีอาการบาดเจ็บที่คอและหลัง ทำให้ไม่สามารถขึ้นชกในวันที่ สี่ ธันวาคมนี้ได้ ในสภาพที่เต็มร้อย จึงได้ประกาศถอนตัวออกไป โดยทางซามูเอล คาโมนา เฮริเดียนั้น เป็นนักชกตัวแทนโอลิมปิกปี สองพันสิบหก ของสเปน ซึ่งเขาเองเข้ารอบไปได้ถึงรอบ แปด คนสุดท้าย ก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็นชกอาชีพในปี สองพันสิบเก้า โดยขึ้นชกไปแล้ว แปด ไฟ ชนะทั้ง แปด ไฟ ชนะน็อก สี่ ไฟ ไฟนี้จะเป็นคู่ชกประกอบรายการของไฟระหว่างฮวนฟรานซิสโก เอสซาดา กับทางโรมันกอนซาเลส แฟนๆมวยชาวไทยสามารถรับชมได้ทางเดอะโซน ทั้งเว็บไซต์และแอปพลิเคชันมือถือนั่นเอง